เมื่อวันที่ 9 มิถุนายน 2567 นายทวีพงษ์ วิชัยดิษฐ ผู้ว่าการการเคหะแห่งชาติ เป็นประธานเปิดศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง หน่วยบริการหนองจอก กรุงเทพมหานคร โดยมีนายยูซบ ฉิมวิเศษ ผู้อำนวยการฝ่ายบริหารงานชุมชนภาคใต้ นายไพโรจน์ จันทรอด ผู้อำนวยการเขตหนองจอก นายชูศักดิ์ สิริเขียงพิน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง และนางยามีละโตเอง หัวหน้าหน่วยบริการหนองจอก พร้อมหน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้อง จัดกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน และการให้ช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม ซึ่งทางหน่วยบริการหนองจอก ได้จัดงานการกุศลเพื่อหารายได้ พัฒนาการศึกษาของเด็กพิเศษ เด็กพิการ รวมทั้งมีการเสวนาเรื่องการเข้ารับบริการศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง หน่วยบริการหนองจอก และมอบเกียรติบัตรให้แก่ผู้มีอุปการะคุณ ณ ศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง หน่วยบริการหนองจอก กรุงเทพมหานคร
ก็วันนี้นะครับทางการเคหะแห่งชาตินะครับได้ร่วมกับทาง เขตหนองจอกนะครับ แล้วก็สำนักงานการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับสพฐ แล้วก็ชุมชนในพื้นที่เขตหนองจอกนะครับ แล้วก็พี่น้องเอื้ออาทรอยู่วิทยานะครับ เรามาร่วมกันนะครับนำเอาศูนย์ชุมชนเดิมนะครับของการแห่งชาติมาพัฒนาเป็นศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลางนะครับ เขตหนองจอกนะครับ เนื่องจากว่ามีเด็กๆนะครับพิเศษที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยกว่า 600 คนนะครับ ก็จะได้มีศูนย์นะครับสำหรับที่จะมาพักฟื้นมาพัฒนาศักยภาพนะครับ ตลอดจนเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะครับ ก็ต้องถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่มีความร่วมมือกันหลาย ๆ ภาคส่วนนะครับ ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ
ทั้งนี้การเคหะแห่งชาติได้ให้การสนับสนุนพื้นที่เพื่อใช้ในการจัดตั้งศูนย์การศึกษาพิเศษส่วนกลาง หน่วยบริการหนองจอก เพื่อพัฒนาการศึกษาของเด็กพิเศษ เด็กพิการต่อไป